สวัสดีค่ะ
อืม
นี่เรามาถึงดงเห็ดแล้วนะคะ นี่ไม่คิดว่าจะเจอค่ะ
เออ
อีกรอบนี้ให้ดูนะคะ
ตุ่นอีก วิดีโอ
เป็นเห็ดที่ หัวแหว่งค่ะ
เออเออโอเคเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะเออตื่นเต้นอีกแล้วเก็บเห็ดแล้ว
หัวแหว่งนะคะเนี่ยอู้ใบไม้ปิด
โอเคโอเคอ่า อืม
แล้วมันถ้าเจออีนี้นะมันต้องเจออีกดอกหนึ่งให้ดูค่ะ มันอยู่ใกล้ๆกันเลยดอกใหญ่มาก พี่โตเป็นคนเจอนะคะเนี่ย
อืม อืมเหรอ อืม
นี่ค่ะเดี๋ยว โอ้โห
อืม
ป่านี้มันอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะเนี่ย
อืมอ๋อได้เพียบเลย อุ้ยเราเจอ
เยอะมากเลยค่ะ
เออ เจออะไรสะดุ้ง
โอ้ยนั่นนะคะ ยอดจุดมุ่งหมายของเราวันนี้โทษทีนะพี่โต
<laughs>
นี่ค่ะยอดอวบๆนี่ค่ะ
เออ เออโอเคเพื่อน
แล้วขอเก็บก่อนนะคะ
เออเดี๋ยวตื่นเต้นกัน โอเคโอเคโอเค
อืม อวบมากเลยค่ะ
เออเออ
พี่โตตื่นเต้นกับเห็ด
โอเค
เดี๋ยวนะมันมีอีกหรือเปล่าแล้วนะคะ
โอเค
พี่โตเจอเห็ดอีกแล้วค่ะ
เห็นไหมวันนี้เจออีกแล้วจ้า
นี่พี่โตเอามีดมาปะ
เอามา
<laughs> อุปกรณ์พร้อมนะคะ
<laughs> โอเค วันนี้ตุ่นจะตัดเองไหมเดี๋ยวจะถ่ายให้จ้า
ไม่ค่ะพี่โตจัดการเลยค่ะพี่โต
อุ้ยตื่นเต้นเมื่อวานก็มาตรงนี้นะคะไม่เจอ
นี่นะคะ
จะเจอ
มือสังหารของเรา
เออมือสังหาร
เอาแบบว่า ติดดินเลยนะพี่โต
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาซูมเข้าไปใกล้
อืม อ่ะ เดี๋ยวเอาถุงไว้ข้างเดี๋ยวจะเจออะไรสะดุ้งไงเมื่อกี้เจอ
ๆเออ
เพราะผิวยิ่งแบบ
ใช่
ผิวยิ่งตื่นเต้นกับ
โอ้โห
อะไรนะ
ป่านี่มันอุดมสมบูรณ์มากเลยเมื่อวานน่ะ
โอ้เห็นไหมเราบอกเมื่อวาน
เราเจอตรงนั้นใช่ไหมพี่โต
เออแต่เราไม่ได้มาตรงนี้เนาะแล้วมันผุดเมื่อเช้า
<laughs> มันคงผุบตั้งแต่เมื่อวานแหละแต่เราไม่เห็น
ไม่ เออโอเค
มันเหลือสายตาเขาแป๊บนึงนะ
เห็นไหมคะ
อ่ะ พี่โตจัดการเลยค่ะ
อุ้ย ตื่นเต้นอีกแล้ว
โอ้โห ดอกใหญ่มากเลยนะคะ
โอ้แช
โอ้แฉ่มมากเลยค่ะโอ้โห
ม อือหือเดี๋ยวเอาโคนไว้อาโคนไว้ชนะเลิศอีกแล้ววันนี้ได้เห็ดกลับบ้านอีกแล้วนะคะ
ชนะเลิศอีกแล้วค่ะ โอ้โหเลิศค่ะพี่โต
อื
ดีงามพระรามเก้านะคะเนี่ย
ม อืม อ่าฮะ
นี่ค่ะ
นางงามกาญจนบุรีกับอะไรนะ <laughs> เออฮะ
<laughs> นางงามสกลนครนะคะ
กาญจนบุรีกับสกลนครนะคะมาหาเห็ดค่ะ
นึกว่า นางงามนครพนม
<laughs> โอเค
เฮ้ยเลิศค่ะ
โอเควันนี้เลิก
ดีงามพระรามเก้า
<laughs> โอ้ยอันนี้ก็กินได้เนาะแล้วก็ตัดออกเนาะ
เป็น แล้วก็เฉือนออก
เฉือนออกมันอยู่ในนี้แหละ
ไหนดูล่างมันสิพี่โต ดูตรงโคนตัดเอาดินออกนะคะ
ดินออกดินออก
สวยค่ะสวยโอ้ย
แช่มช้อยค่ะภูมิใจค่ะวันนี้
ภูมิใจค่ะ โอ้ย
เข้ามาปุ๊บก็เจอปั๊บนะคะ
โอ้ยโชคค่ะโชค
โชคดี
เดี๋ยวเราก็จะหาเห็ดต่อไปนะคะถ้าเราเจอเราก็จะถ่ายวิดีโอให้ดูอีกค่ะ
ฮะ โอเค มา โอเคเราจะชม
เราเจออีกแล้วค่ะขอยืมมีดหน่อยค่ะพี่โต
โอเค
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ไหนล่ะ
เนี่ย
โอเค
เราเจออีกแล้วค่ะ
วันนี้ตุ่นเจออีกนะคะอยู่ตรงกลุ่มเดียวกันดอกยางใหญ่มาก
ซูมเลยนะคะ โอ้โห งามพระรามเก้าอีกแล้วค่ะ
โอเค วันนี้โชคดีทั้งคู่เลยนะคะ
โอ้โห ขอให้ได้แบบว่าเวิร์งนี้แบบว่าทั้งเวิร์งได้สักประมาณ10
เออ
พาวก็พอ <laughs> 10 พาว
เออ <laughs> โอ้ยตื่นเต้นเห็นไหม
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่โตนี่เลยค่ะพี่โต
โอ้โห เออ โอ้ยตื่นเต้นไม่เสียเปล่าที่เรามากันเนาะ
วาสนามาน้อยมากเลยนะคะเนี่ย
อือหื อ
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่โต
เออ
เดี๋ยวต้องคืนเห็ดให้พี่โตแล้ว <laughs> พี่โตอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราหากันไม่เป็นไร เมื่อวาน
นี่เจอเห็ดนะคะไม่รู้ว่าเป็นเห็ดกินได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะ ถ่าย หลักฐาน ที่เราเจอนะคะ เรามุดป่ามากเลยค่ะเนี่ยค่ะมันเป็นสีเหลืองๆค่ะแล้วนี่ เชื้อเห็ดนะคะกำลังจะเกิด นี่เรามุดป่ามากเลยนะคะเนี่ย วันนี้แบบ อากาศร้อนมากเลยค่ะ นี่นะคะเราเจอเชื้อเห็ดเยอะมาก เราไม่รู้ว่ามันใช่เชื้อเห็ดโมเรลหรือว่าเชื้อเห็ดอะไรนะคะ เจอตามพื้นดินแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ให้ดูค่ะ เชื้อเห็ดแบบนี้นะคะเราเจอเยอะมากเลยค่ะแถวนี้แบบเจอเยอะจริงๆค่ะนี่นะคะ เจอขาวๆไปทั่วเลยค่ะแล้วคืนนี้นะคะ คืนนี้ฝนมันกำลังจะตกค่ะแล้วอากาศร้อนมาก เดี๋ยวอีกวันสองวันเราจะมาดูว่า สรุปแล้วมันคือเห็ดอะไรนะคะมันใช่เห็ดโมเรลหรือเปล่าแถวนี้แบบเต็มมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูอีกทีนะคะอีกประมาณวันสองวันเราจะกลับมาอีกค่ะกลับมาที่เดิมแล้วมาดูว่า มันคือเชื้อเห็ดอะไรนะคะ วันนี้สนุกกันมากเลยนะคะเราได้เห็ดโมเรลกัน3ดอกค่ะแล้วก็ได้ผักหวานป่าด้วยวันนี้เราก็มากับพี่โตอีกแล้วค่ะนะคะนี่ค่ะพี่โต
<chuckles> สวัสดีค่ะวันนี้โชคดีนะคะ <chuckles>
มือโปรหาเห็ดค่ะ เดี๋ยวให้นี่ฝนจะตกแล้วนะคะเนี่ยตอนนี้กี่โมงแล้วพี่โตรู้ปะ
เออ อืม เดี๋ยวดูก่อนนะหนึ่ง
อยู่กันจนค่ำเลยค่ะ
8 โมงแล้วค่ะอืม
นี่2 ทุ่มแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ไหวแล้วค่ะ จนนาทีสุดท้ายเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ก่อนที่จะให้ดูบรรยากาศรอบๆ
อืม
เดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนค่ะว่าวันนี้เราได้อะไรกลับบ้านบ้างนะคะ
เซอร์ไพรส์
นี่นะคะเราได้โมเลลได้เห็ดโมเลล3ดอกค่ะ ดอกนี้นะคะ ดอกใหญ่มากเลยนะคะนี่ แล้วก็ดอกนี้หัวแหว่งค่ะ แต่ว่ายังได้อยู่ค่ะ <laughs> แล้วก็ดอกนี้นะคะ แล้วก็ได้ผักหวานป่าค่ะ
เฮ้ยมันมีตัวหนอนด้วยว่ะ
นี่เห็นหนอนไหมคะนี่
แกไม่เห็นอุ้ยเราไม่ชอบหนอนว่ะ
เดี๋ยวเอากลับไปแกง
ได้ของแถม
กลับไปแกงใส่อ่อมด้วยโปรตีนนะคะ นี่ค่ะกระดึบกระดึบเนี่ยค่ะ
เฮ้ยมาถ่ายดูในนี้เห็น แกไม่เห็น
ชัดเจนเลยนะ อันนี้นะคะผักหวานป่าได้ผักหวานป่า 2 ถุงนะคะ
เราไม่ชอบหนอนเลย โอ้ย
นี่ฝนก็เริ่มตกแล้วมันมืดมากเลยนะคะ นี่ป่าที่เราไปค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องรีบวิ่งขึ้นรถแล้วค่ะ เพราะว่า มันมืดมากเลยค่ะ รถจอดอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปแล้วค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในรถกัน
อืม
บรรยากาศข้างนอกก็มืดมากเลยค่ะ ฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
ฟ้าครึมครึมฝนปลำ
เหนื่อยกันมากแต่สนุกจริงๆใช่ไหมพี่โตสนุกปะ
เออ ใช่ สนุก
เดี๋ยววันหลังเรามาดูเห็ดที่เราเห็นเป็นเชื้อกันเนาะ
อืม เออฮะ
ว่ามันจะดอกโตหรือเปล่า
ใช่แล้วจะดูว่ามันเป็นอะไร ถูกปะ
ใช่ เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะบายค่ะ
บายค่ะ